สวัสดีครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดต patch ใหม่นะครับของเกม Auto Chess นะครับตอนนี้มีการอัปเดตใหม่อัปเดตใหญ่แล้วนะครับมีอะไรบ้างไปชมกันเลยนะครับผมอันแรกเลยนะครับบอกว่า New Hero นะครับ New Hero มี 2 ตัวนะครับที่เข้ามานะครับเป็น Half Orc นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Half Orc Warrior แล้วก็ Half Orc Assassin นั่นเองครับมี 2 ตัวที่เข้ามาใหม่นะครับส่วนตัวนี้ผมอาจจะแยกไปรีวิวอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันใช้อะไรยังไงผมเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันเพราะอันนี้เพิ่งมาใหม่ๆเลยครับให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับตัวนี้ Sandbow เป็นWarrior เป็นแบบธรรมดานะครับ2 บาท damage เขาเนี่ยจะเป็น damage เวทนะครับแล้วก็คิดคำนวณจาก Max HP ของตัวละครเองประมาณนี้นะครับ Evil Night Watcher นะครับเป็น Assassin นะครับ Half Orc เป็น Epic 4 บาทนะครับดูคร่าวๆแล้วมันก็คือ Magnus นะครับ Magnus ใน Dota 2 นั่นเองครับที่มันเข้าไปแล้วก็ stun หมู่ครับประมาณนี้ครับตัวนี้ stun หมู่นะครับเนี่ย Shockwave นะครับ Power Shockwave ยังไงเดี๋ยวผมทำแยกออกมาอีกทีสำหรับ 2 ตัวนี้มันยังไงกันแน่แล้วกันนะครับโอเคไปดู balance ของการอัปเดต patch นี้นะครับมี Synergy ก่อนเลยนะครับ Unicorn นะครับก็ปกติเป็น Beast นะครับก็จะไปเพิ่ม Half Orc มาใส่ Synergy ใหม่ให้ตัว Unicorn นั่นเองนะครับ Half Orc 2 กับ 4 อันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันสำหรับอันนี้เพราะว่าผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นเนี่ยจะมี stun ประมาณ 1 วินั่นเองนะครับ stun เลยประมาณนี้นะครับ Change Impact ตรงนี้ครับส่วน 4 นี่ก็จะคล้ายๆกันเริ่มต้นปุ๊บก็จะ stun เลยแต่ว่าทุกการเคลื่อนที่ของศัตรูที่เป็นระยะประชิดเนี่ยก็จะเหมือนจะโดน stun เรื่อยๆหรือยังไงเนี่ยแหละครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมไปลองอีกทีแล้วกันสำหรับไอ้ตัวใหม่นะครับมาดูธนูนะครับเขาปรับอะไรไม่เห็นปรับอะไรเลยก็คือจะโจมตีโดน 25% นะครับ6นี่ก็จะโจมตีโดน 60% 9 ก็ 60% ถอยหลังไป100 หลา1ตารางก็ไม่เห็นจะปรับอะไรนะครับสำหรับ Hunter เนี่ยอาจจะเรื่องปรับเรื่องไม่ได้เพิ่มการโจมตีแบบ 100% แล้วหรือเปล่าเมื่อก่อนอาจจะโจมตีโดนโจมตีแล้วก็คือคิด damage จากพื้นฐานเลยแต่อันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนยิงแล้วอาจจะโดนประมาณนี้ครับส่วนขนนกนะครับปรับเรื่อง6ตัวนะครับจาก 50% เนี่ยลบอีกได้ 50% เนี่ยเหลือ 48% ลดไป 2% เองนะตัวที่ไม่ใช่ขนนกก็จาก 30 เหลือ 25% ส่วน 9 ก็จากโอ้นี่เห็นผลแน่นอนครับ6กับ 9 นี่พอๆกันเลยครับเนี่ยใส่ 6 ดีกว่าบางเนี่ยก็คือจาก 60% แล้วเหลือ 48% เหมือน 6 เลยอะครับก็จาก 44% เหลือ 25% เลยอะเหมือนให้ไปใช้ 6 ดีกว่าอย่างนี้เหรอ 9 ก็คือได้เงาที่เพิ่มมานั่นเองมัน 6 จะใช้ดีกว่าหรือเปล่าครับคือ 9 ก็แค่เพิ่มเงาเข้ามานะครับ nerf น่าดูเลยครับอันนี้ไม่ให้เล่นแล้วนะครับขนนกปลอมโอเคมาดูเผ่า Greater นะครับ Greater buff ครับผมอันนี้ก็คือ 20% จากเมื่อก่อนเนี่ยโจมตีแล้วมันจะติดโซ่ 1.25 ใช่ไหมตอนนี้เพิ่มเป็น 1.5 นะครับ ซึ่งนานกว่าปกติ มาดูเผ่าคาราเต้กังฟูนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ขอผ่านแล้วกันนะ แต่ผมเข้าไปดูในเกมเขาก็บอกว่าต่ำกว่า 50% ก็สามารถฆ่าได้ ยิ่งมีเลือดต่ำกว่า 50 น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งฆ่าได้ครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ มารีน 6 นี่ผมขอผ่านเลยแล้วกัน ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ขออภัยแล้วกันเรื่องมารีนครับผมแปลไม่ออก <laughs> ส่วนคีระนะครับคีระ buff ครับผม ถ้าเพื่อนเราที่โจมตีระยะใกล้ตายนะครับ max HP เนี่ยจะเพิ่มจาก 12% เป็น 15% ก็เพิ่มได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนพลังโจมตีก็จาก 12%เป็น 15%นั่นเองครับ stack ได้ 6 ครั้ง ดีกว่าเดิมแล้วกัน จากปกติใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Warlock 6 น่าจะเท่าเดิมนะครับ ดูดเลือดจากโจมตีกับ skill 55%อ๋อเขา nerf ครับเขา nerf จากที่มันสะสมได้ 12 ก็เหลือ 10 ครั้งนั่นเอง เลือดอาจจะเด้งไม่ได้เยอะแล้วครับส่วน Shaman ครับ Shaman เสกเพนกวิน 6 วิเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเขาจะไปเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์การที่กลายร่างนะครับ แปลงร่างนั่นเองครับ อันนี้4กับ6เลยเหรอ เหมือนกันเลยเหรอ เหมือนกันเลยนะเนี่ย4กับ6คือ 70%ไปลดเหลือ 25% บวก1นะครับ แล้วก็ 30% บวก 75% บวก 2 เวลามันเปลี่ยนเนี่ย ดาวมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะขึ้นเยอะนั่นเองนะครับ อาจจะงงสำหรับมือใหม่นะครับ มันบวก2เห็นไหมครับ สมมติ โอ้โห มันจะยาวถ้าผมจะอธิบายนะ แปลง่ายๆก็คือเขาจะไปเน้นให้มันเวลาแปลงร่างเป็นดาวที่ 2 ดาว 3 ดาวได้ง่ายนั่นเองนะครับ มันเหมือนกันแล้วเหรอ4กับ6ถ้าเหมือนกันนี้แบบเล่น 4 ก็สบายเลยเนี่ย ไม่ต้องไปรอแมวตัวที่ 6 ที่มันทำยากมาก มาดูต่อไป item นะครับ ตอนนี้เอา item หนังสือเข้ามาแล้ว มีโอกาสจาก 100 เนี่ยเหลือ 60% ที่จะ turn มาอีก 1 ตัวเหรอครับ ถ้าแปลไม่ผิดนะ ก็คือปกติมันจะเสกมา 2 ตัวใช่ไหมครับ ซอมบี้ตีใกล้กับตีไกล นี่น่าจะประมาณว่าอาจจะมี 60% ที่จะเสกมาอีก1นะครับ อีก 1 ตัวนี่เป็น 3 ตัวนะประมาณนี้นะครับ จาก tier 5เนี่ยลงมา tier 4นะครับ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยจากเสกไปแบบไกลๆครับ ไปที่ศัตรูเลยประมาณนี้ ตอนนี้เหลือเสกมาอยู่ใกล้ๆตัวเองนั่นเอง มันก็น่าใช้อยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าน่าจะเสกได้แค่อาจจะเหลือแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะโล่ก็กลับมาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับสำหรับโล่ก็คือสะท้อนความเสียหาย 50 กับการโจมตีพื้นฐานนะฮะแล้วก็โอกาส 30% ที่จะท้อนความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะสะท้อนเอฟเฟกต์ด้านลบได้ด้วยนะครับ เหมือนก็คือยกกลับมาใช้นั่นเองนะครับ มาดู BKB นะครับหรือเสื้อเกราะกันเวทนะครับ ที่ทำงาน 7 วิตอนนี้เหลือ 5 วิแล้ว เสื้อเกราะอมตะจากที่ใช้ได้ 4 วิตอนนี้เหลือ 3 วิแล้วครับ ถุงมือจาก tier 4ลงมา tier 5 แล้วนะครับ เพราะว่าลด max จาก 10 เหลือ 8 มงกุฎนะครับ จากหลบหลีกนะครับ ปกติแล้วลงมาเป็นฝนนะครับ โดนแล้วจะตีมิด 25% ลดลงเหลือ 20% แล้วนะครับผม damage ก็เท่าเดิมครับ pure damage 100 นะครับ เป็นการ nerf นั่นเองนะโอเคมาดู โอ้โห อันนี้ดูดเลือดนะครับ ไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่นะครับ จาก rare ลงมาเป็น uncommon แล้วครับกันเวทหมู่นะครับ จากกันได้ 30%เพิ่มเป็น 50%แล้วนะครับ คือกันเวทได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เออ มันโอเคขึ้นเลยนะ ดาบตัดเลือดนะครับ ก็จากที่ตัด 50%ตอนนี้เป็น 70%แล้วนะครับ ก็คือไม่สามารถ regen ได้ครับ โอเคเลยควรที่จะทำนะครับ อันนี้เอาไว้สู้กับพวกดูดเลือด warlock ได้นะครับ เวลาตีนะครับ 70%ก็จะฮิวไม่ได้เลยนะ ส่วนคาถาฉีดอันนี้นะครับ เพิ่ม damage นะครับ จาก 200 เป็น 300 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ชีตพาร์ทถ้าปรับแล้วก็จะเป็นตัวใหม่นั่นเองครับ หมดแล้วนะครับสำหรับ patch 20 25 นะครับ ส่วน2ตัวนี้เดี๋ยวผมขอไปลองก่อนละกัน เดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มเติมแยกไปอีกคลิปละกันนะครับสำหรับอัปเดต patch 24 ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงไปคุยเพิ่มเติมในไลฟ์กันได้ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ